ทุกคนคะรู้จักสิ่งนี้กันไหมเอ่ย ไหนบ้านใครปลูก ใครเคยทาน หรือว่าใครเคยกิน ลองคอมเมนต์มาบอกเลหน่อยนะคะว่ามันคืออะไร ลักษณะที่เลดูแล้วมันเหมือนมะพร้าวไหมอะทุกคนที่เขาเอาไปเผาอ่ะ มีคนไหนสามารถบอกเลได้บ้าง สรุปแล้วภาคใต้เนี่ยเขาเรียกว่าลูกโหนด ส่วนภาคกลางเนี่ยเขาเรียกว่าลูกตาล แล้วภาคเหนือกับภาคอีสานล่ะคะเรียกว่าอะไร ซึ่งตามคลิปนะคะก็จะเป็นการปอกลูกโหนดค่ะ โดยน้าไลน้าสาวของแม็กเกอร์เนี่ยเขาก็เคยขายมาก่อนนะคะ ก็เลยชำนาญดูสิน่ากินมา นี่เราจะมาลองกินกันนะ อร่อย ลูกโหนด บักตาล หรือว่าลูกตาล สามารถนำมาแพ็คขายได้ให้ทายว่าถุงละเท่าไหร่ทายถูกปะ นอกจากเนื้อในหวานๆเปลือกของลูกโหนดหรือว่าลูกตาลนะคะ ก็สามารถนำไปให้น้องวัวกินได้ ซึ่งเป็นอาหารอันโอชะของนางเลยแหละ วัวของนาไลเนี่ยก็มีชื่อทุกตัวเลยนะ อย่างตัวเนี้ยชื่อว่าสงกรานต์แล้วส่วนไหนของลูกโหนดทำอะไรอีกได้บ้าง